ถ้าพูดถึงคดีฆาตกรรมที่สะเทือนขวัญในออสเตรเลียนะครับ น้อยคดีมากที่จะน่ากลัวเท่าเรื่องราวของสองคนนี้ เดวิดและแคทเธอรีนเบอร์นี คือเป็นคู่สามีภรรยาที่ความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนเนี่ย มันกลายเป็นเหมือนสัญญาแห่งความตายเลยก็ว่าได้ และเปลี่ยนเมืองเพิร์ธทั้งเมืองให้กลายเป็นเมืองในฝันร้ายไปเลยครับ
เอาละครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวนี้กันไปทีละขั้นเลยนะครับ จะพาไปดูไทม์ไลน์ชีวิตอันดำมืดของคู่รักเบอร์นีตั้งแต่ปูมหลังที่มันเจ็บปวด ไปจนถึงอาชญากรรมสุดโหดที่พวกเขาก่อขึ้นเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับปฐมบทแห่งความโหดร้าย หรือก็คือจุดกำเนิดของปีศาจนั่นเอง คือถ้าเราอยากจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำเรื่องแบบนั้นได้เนี่ย เราก็ต้องย้อนกลับไปดูชีวิตวัยเด็กของทั้งคู่ก่อนเลยครับ ซึ่งถึงแม้จะต่างกัน แต่กลับเต็มไปด้วยปัญหาที่คล้ายกันอย่างไม่น่าเชื่อ
พอมาดูเทียบกันแบบนี้แล้ว โอ้โห มันน่าตกใจมากเลยนะ คือเส้นทางชีวิตของสองคนนี้มันแทบจะเหมือนกันเป๊ะเลยครับ เดวิดเนี่ยโตมาในครอบครัวที่แตกแยก พ่อก็เคร่งศาสนาจัดๆ แต่แม่กลับติดเหล้า ไม่เคยดูแลเอาใจใส่เลย ส่วนแคทเธอรีนก็ยิ่งน่าสงสารครับ แม่เสียตั้งแต่ 2 ขวบ พ่อก็ทิ้งไปอีก คือทั้งคู่เนี่ยต่างก็เจอประสบการณ์ที่เลวร้าย โดนทอดทิ้ง มีแผลในใจมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการปูทางไปสู่อนาคตที่แสนจะมืดมนของพวกเขานั่นเองครับ
และพอเป็นแบบนี้ก็มาถึงส่วนที่ 2 ครับ เมื่อปีศาจสองตนพบกัน เป็นจุดเริ่มต้นของคู่หูมรณะ เรามาดูกันว่าคนสองคนที่มีบาดแผลในใจเหมือนกันเนี่ย พอมาเจอกันแล้ว มันกลายเป็นสายสัมพันธ์ที่อันตรายถึงตายได้ยังไง
ไทม์ไลน์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือความสัมพันธ์ของคู่นี้มันเป็นแบบเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกมาตลอดเลยนะ เจอกันครั้งแรกตอนอายุแค่ 12 เอง เป็นเพื่อนบ้านกัน แล้วก็กลับมาคบกันอีกทีตอนเป็นวัยรุ่น เริ่มมีก่อคดีเล็ก ๆ น้อยๆกันแล้ว แต่แล้วก็ต้องแยกกันไปเพราะเดวิดติดคุก ส่วนแคทเธอรีนก็ไปมีชีวิตใหม่ไปแต่งงาน จนกระทั่งปี 1984 นี่แหละครับ ที่โชคชะตาเล่นตลก ให้ทั้งคู่กลับมาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็แต่งงานกัน ซึ่งมันเหมือนเป็นการผนึกชะตากรรมอันดำมืดของทั้งสองคนเอาไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์เลย
พอทั้งคู่ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บ้านบนถนนมัวร์เฮาส์เนี่ยนะครับ โลกของพวกเขาก็เหมือนจะเล็กลง โดดเดี่ยวมากขึ้น แล้วบ้านหลังนี้แหละครับที่กลายเป็นเหมือนห้องทดลอง เป็นที่เพาะพันธุ์จินตนาการทางเพศที่มันรุนแรงของเดวิดที่มันยิ่งทวีความโหดร้ายขึ้นทุกวันวัน แล้วเงินที่ใช้จ่ายในแต่ละวันก็มาจากการลักเล็กขโมยน้อย คือไอจินตนาการสุดสยองในหัวของเดวิดเนี่ยมันกำลังจะกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาในอีกไม่ช้าแล้วครับ
และแล้วมันก็นำเรามาถึงจุดที่น่ากลัวที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดครับ ส่วนที่ 3 ตุลาคมสีเลือด นี่คือช่วงเวลา 1 เดือนเต็มๆในปี 1986 ที่กลายเป็นเดือนแห่งความหวาดผวา เป็นช่วงเวลาที่การฆาตกรรมต่อเนื่องของทั้งคู่ทำให้คนทั้งเมืองเพอร์ต้องอยู่กันอย่างอกสั่นขวัญแขวนเลยครับ ใช่ครับ ในเวลาแค่เดือนกว่าๆเท่านั้น พวกเขาพรากชีวิตผู้หญิงบริสุทธิ์ไปถึง 4 คนครับ และเพื่อเป็นการระลึกถึงพวกเธอ เรามาดูรายชื่อของเหยื่อกันครับ ครับ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องไม่ลืมผู้หญิงเหล่านี้ ที่ชีวิตของพวกเธอต้องจบลงอย่างน่าเศร้าเพราะฝีมือของคนคู่นี้ คุณแมรี่นิลสันวัย 22 ปี น้องซูซานนาแคนดี้อายุแค่ 15 ปีเท่านั้นเองครับ คุณโนลินแพตเตอร์สันวัย 31 ปี และคุณเดนิสบราวน์วัย 21 ปีครับ
วิธีการของพวกเขานะครับในทางสืบสวนเขาจะเรียกว่า modus operandi หรือว่ารูปแบบการก่อเหตุ มันเป็นวงจรที่วางแผนมาอย่างเลือดเย็นเลย คือจะเริ่มจากการล่อลวงเหยื่อ ลักพาตัวไป แล้วก็ทรมานข่มขืนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเวลาหลายวัน ก่อนที่จะลงมือฆ่าในที่สุด ที่น่าตกใจก็คือบทบาทของแคทเธอรีนมักจะเป็นคนวางแผน เป็นคนเลือกเหยื่อด้วยซ้ำส่วนเดวิดก็จะเป็นคนลงมือครับ
แต่แล้วยุคแห่งความหวาดกลัวของสองคนนี้ก็ต้องมาถึงจุดสิ้นสุดครับ ด้วยความกล้าหาญที่มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ ของเหยื่อรายที่ 5 ที่พวกเขากะจะสังหาร เธอคือเคทมัวร์เด็กสาววัยแค่ 17 ปี คือเธอถูกลักพาตัวไป ถูกทำร้าย แต่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด เธอกลับตั้งสติ วางแผนหาทางหนี จนกระทั่งจังหวะมาถึง เธอก็คว้าโอกาสนั้นไว้ แล้วก็วิ่งหนีออกมาได้สำเร็จครับ
แต่จุดที่มันพีคที่สุดในเรื่องนี้เลยนะ คือความฉลาดแล้วก็ความมีสติของเคทภายใต้แรงกดดันที่มันมหาศาลขนาดนั้น คือเธอรู้ตัวว่าอาจจะหนีออกไปไม่ได้ อาจจะไม่มีชีวิตรอดกลับไป เธอก็เลยแอบทิ้งหลักฐานไว้ครับเป็นลิปสติกที่ทาไว้ใต้เก้าอี้ แล้วก็เอาใบขับขี่ของตัวเองไปซ่อนไว้บนฝ้าเพดาน คือเธอเชื่อว่าต่อให้เธอตายไป หลักฐานพวกนี้แหละ ที่จะลากคอคนร้ายมาลงโทษให้ได้
เอาละครับ มาถึงบทสรุปของเรื่องนี้กันแล้ว ส่วนที่ 4 จุดจบและบทสรุป การจับกุมคำสารภาพ และผลกรรมที่ตามมา เรามาดูกันครับว่าการหลบหนีของเคทในครั้งนั้น มันนำไปสู่การปิดฉากคู่รักนักฆ่าที่โด่งดังที่สุดคู่หนึ่งของออสเตรเลียได้ยังไง
คือหลักฐานที่เคททิ้งไว้นี่แหละครับ มันเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลย พอเธอหนีออกมาได้แล้วไปแจ้งความ โชคดีมากที่ไปเจอตำรวจหญิงหน้าใหม่ ชื่อลอร่าแฮนค็อก ที่เชื่อเรื่องราวของเธอ แล้วก็นำไปสู่การเข้าตรวจค้นบ้านบนถนนโมเฮาส์และแน่นอนครับตำรวจก็เจอหลักฐานที่เคทซ่อนไว้จริง ๆทำให้เดวิดกับแคทเธอรีนถูกรวบตัวคาบ้านเลยครับ
พอโดนสอบสวนเท่านั้นแหละครับ เดวิดก็แตกเลย เขายอมสารภาพทุกอย่าง เล่ารายละเอียดการฆาตกรรมทั้ง 4 คดีแบบหมดเปลือก แล้วก็เป็นคนนำตำรวจไปยังจุดที่เขาฝังศพเหยื่อด้วยตัวเอง เป็นการปิดฉากปริศนาการหายตัวไปของผู้หญิงเหล่านั้น แล้วก็เผยให้เห็นความโหดเหี้ยมทั้งหมดที่พวกเขาก่อขึ้นครับ
แต่ที่มันน่าขนลุกกว่านั้นคือคำพูดจากจดหมายของแคทเธอรีนเองครับ เธอบอกว่าสิ่งที่ฉันทำก็เพราะว่าฉันรักเดวิด โอ้โห มันเป็นมุมมองที่น่ากลัวมากนะ เกี่ยวกับแรงจูงใจของเธอ คือเธออ้างว่าความรักที่มันบิดเบี้ยวเนี่ย คือสิ่งที่ผลักดันให้เธอทำเรื่องทั้ง สุดท้ายทั้งคู่ก็ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตครับ แต่ว่าเส้นทางหลังจากนั้นของทั้งสองคนก็ต่างกันไปนะ เดวิดเนี่ยเลือกที่จะจบชีวิตตัวเองในคุกเมื่อปี 2005 ส่วนแคทเธอรีนทุกวันนี้ก็ยังคงถูกจำคุกอยู่ครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันก็ทิ้งคำถามคาใจเอาไว้เกี่ยวกับธรรมชาติของความชั่วร้าย ว่าตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ ความรักหรือความหลงผิด อะไรคือแรงผลักดันที่แท้จริงของแคทเธอรีนกันแน่ครับ เธอเป็นแค่เหยื่อที่ถูกชักจูง หรือว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดที่เต็มใจและมีส่วนเท่าเทียมกันในอาชญากรรมที่มันโหดร้ายขนาดนี้ แล้วเรื่องนี้ทำให้คิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ มีทฤษฎีอะไรเกี่ยวกับคดีนี้ ลองมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบเรื่องราวแนวนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องจารย์ฑูรย์เล่าลี้ลับเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวลี้ลับจากทั่วโลกแบบนี้อีก แล้วก็ฝากแชร์เรื่องนี้ให้กับคนที่สนใจด้านมืดของจิต